นี่นะคะ เวลาเราปั่นนะคะ เลขมันจะวิ่งนะคะ นี่ค่ะ จะรันไปเรื่อยนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากดูตัวไหนนะคะ ให้กดหยุดค่ะ ค่ะ มันจะหยุดอยู่ที่เรา ที่แคลอรี่นะคะ สมมติเราอยากดูแคลอรี่ แต่ว่าสมมติเราไม่อยากดูแคลอรี่ละเรากด มันจะรันต่อว่าเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้นะ ขึ้น ระยะทาง แล้วก็เดี๋ยวจะรันต่อ แคลอรี่ ถ้าอยากดูเวลา มันก็จะรันไปที่เวลาอีกค่ะ นี่เราจะดูเวลาเรากดหยุด มันจะหยุดอยู่ที่เวลาค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันเลื่อนไปเรื่อยๆ แสดงค่าไปเรื่อย ระยะทาง แคลอรี่ เวลาแบบว่ารันแบบไม่อยู่ หน้าจอไม่นิ่งอยู่กับที่นะคะ ให้เรากดทีหนึ่งมันก็จะวิ่ง ต่อ